ทันโลกทันกระแสทันทีกับครอบครัวข่าววันใหม่เอาไปกินน้ำมังคุดดีกว่าครับ,รบวันนี้นะครับมีศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดเนี่ยยืนยันว่าน้ำมังคุดมีประโยชน์นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีคนออกมาเตือนบอกว่ากินน้ำมังคุดมากๆอาจจะเป็นอันตรายใช่กับตรับอะไรแบบนี้ตรับกับาอย่างนี้ใช่ไหมใช่ค่ะาลองมาฟังกันดูครับหลังจากที่อยอยได้ออกมาประกาศเตือนอันตรายจากการบริโภคน้ำมังคุดนะครับ ศาส,สตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตราหัวหน้าคณะนักวิจัยศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยบอกว่าจากการศึกษาวิจัยนั้นพบว่าน้ำมังคุดมีประโยชน์มากกว่าโทษโดยสามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลลดอาการภูมิแพ้ตัวเองแล้วก็อาการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานข้อเข่าอักเสบความดันโลหิตโรคพาร์กินสันไทรอยเป็นพิษด้วย อะไรก็ตามในเปลือกมังคุดนั้นนะครับก็มีสารแทนนินในปริมาณมากถ้าเกิดว่าร่างกายรับสารนี้เข้าไปเนี่ยอาจจะเกิดเป็นพิษต่อตับต่อไต,อต,อตแล้วก็มะเร็งในทางเดินอาหารบางส่วนได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้ำมังคุดที่ได้มาตรฐานในการผลิตนะครับก็จะไม่ใช้เปลือกมาผลิตอยู่แล้วเอออันนี้ก็มีต้องบอกเตือนไว้เหมือนกันนะครับว่าในท้องตลาดเนี่ยก็จะมีหลายเจ้าเหมือนกันที่เอา<ช>มังคุดมาทำเนี่ย แล้วดื่มๆไปจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับมีมีมีรสของเปลือกอะเฟื่อนเฟือนอือน,นั้นก็ต้องแยกแยะดูให้ถูกนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงของแต่เจ้าด้วยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเจ้าไหนได้มาตรฐานในการผลิตเนี่ยก็จะไม่มีเปลือกมาใช้ในการผลิตนะครับลองชิมดูเพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าขอสนับสนุนออยให้เอาผิดกับน้ำมังคุดที่ไม่ได้มาตรฐานที่วางขายอยู่เกลื่อนตลาดด้วยค่ะหรือนะเพราะว่าเนื้อมันน้อยใช่ไหมใช่ก็แบบบางครี งวดนี่มาสายไปทั้งเปลือกบดบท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 โอ้โหรถมาเนี่ยเราจะรู้เลยสําหรับคนที่ชอบกินมังคุดค่ะมันจะเฟื่อนเฟื่อนฝาดฝาดใช่แต่ว่าทานไม่ดีเม็ดก็น่าจะเอาออกเม็ดแล้บางทีมันมีเม็ดด้วยแล้วก็แกะยากใครจะมานั่งแกะมังคุดบางทีเรายังเคี้ยวเข้าไปเลยด้สามใบเม็ดเนี่ยขมใช่ไหมเออจริงๆแล้วชอบกินมังคุดมากๆว่ากินแล้วแบบเป็นกระมังอ่ะบางวซื้อมาสามโลจริงๆก็มันตับเปลือกถูกไหมฮะก็วางไว้แล้วก็นั่งฝานไปเรื่อยๆแป๊บเดียวหมดค่ะ นะกินน้ำมังคุดก็สะดวกดีครับไม่ต้องมานั่งฝาไม่ต้องมานั่งปอนะครับแต่ว่าต้องดูด้วยว่ารสชาติเนี่ยมันมีแต่เปลือกหรือเปล่าถ้ามีแต่เปลือกเนี่ยไม่ดีนะฮะเข,า,ขาบอกว่าขณะนี้สํานักงานพัฒนาวิจัยการเกษตรนะครับได้ร่วมกับนักวิจัยต่างชาติทําการศึกษาการบริโภคน้ํามังคุดนะครับโดยใช้เป็นอาหารกับผู้ป่วยมะเร็งขั้นสุดท้ายก็บอกว่าให้กินเป็นประจำทุกๆวันวันละ300มิลลิลิตรนะครับซึ่งการดำเนินการโดยคณะวิจัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และก็ศึกษาควบคู่กันไปในมหาวิทยาลัยชื่อดังในหลายประเทศค่ะคาดว่าเรื่องนี้นะครับน่าจะได้ข้อสรุปที่สมบูรณ์ในอีกหนึ่งปีข้างหน้าค่ะไม่ต้องรอถึงขนาดนั้นระหว่างนี้ซื้อกินกันไปก่อนนะฮะทันโลกท่านกระแสทันทีกับครอบครัวข่าววันใหม่